มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ว้าว นั่นเป็นเทคนิคที่ทรงพลังอะไรขนาดนี้ แฮนเซนขมวดคิ้ว ในตอนแรกเขาคิดว่าด้วยการช่วยเหลือของผู้นำของปราสาทนภาเขาคงจะได้รับพลังแห่งการเกิดใหม่ได้อย่างง่ายดาย แต่สถานการณ์มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคาดคิดเอาไว้ ถ้าแฮนเซนแค่ต้องเผชิญหน้ากับสองในหนึ่งพี่น้อง วงแหวนที่ผู้นำของปราสาทนภาสอนให้กับเขาก็พอที่จะมีโอกาสเอาชนะอยู่ แต่ตอนนี้เมื่อพี่น้องทั้งสองรวมพลังกันเพื่อต่อสู้กับแฮนเซนเขาก็ไม่มีหวังจะเอาชนะได้ เมื่อเห็นพลังแห่งการเกิดใหม่มุ่งตรงเข้าไปหาแอนโดรา แฮนเซนก็พยายามคิดหาหนทางที่จะพลิกสถานการณ์ แต่เมื่อวงแหวนที่ผู้นำของปราสาทนภาให้กับเขาไม่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอ เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปดี การพยายามดึงดูดพลังแห่งการเกิดใหม่ด้วยพลังชีวิตเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ เนื่องจากพลังชีวิตของเขาอ่อนแอกว่าแอนโดรา นี่ยังไม่รวมถึงเรื่องที่มันเป็นการแข่งขันแบบสองต่อหนึ่ง
เราไม่ควรจะกังวลมากเกินไป
แฮนเซนกัดฟันและเริ่มร่ายวิชากายหยก หลังจากนั้นเขาก็บินเข้าไปหาพลังแห่งการเกิดใหม่ แฮนเซนอยากจะลองดูว่าพลังระดับมาควิสของกายหยกสามารถแช่แข็งพลังแห่งการเกิดใหม่ได้ไหม เมื่อแอนโดราและแองเจล่าเห็นแฮนเซนพยายามบินเข้าไปหาไข่ติดปีก พวกเขาก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร พวกเขาเพียงแค่หัวเราะด้วยความดูถูก พลังแห่งการเกิดใหม่ไม่ใช่สิ่งที่จะใช้พละกำลังชิงไปได้ แม้แต่ยอดฝีมือระดับราชันก็ไม่สามารถใช้กำลังเพื่อคว้าพวกมันมาเป็นของตนเองได้ ผู้อาวุโสเฟเธอร์แฟรี่ยิ้มออกมาและหันไปพูดกับหยินฉางคง
ผู้อาวุโสหยิน เขาช่างไม่มีความอดทนซะจริงๆ เจ้าไม่ได้บอกเขาหรือว่าพลังแห่งการเกิดใหม่ไม่อาจใช้กำลังช่วงชิงไปได้น่ะ <laughs> มันถือเป็นเรื่องดีที่คนหนุ่มจะบ้าบิน พวกเขาควรจะลองทุกสิ่งทุกอย่างในตอนที่พวกเขายังมีเวลา
ยินชางคงพูด ยินชางคงคิดว่าฮันเซนทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้เขาอาจจะทำไม่สำเร็จก็ตาม ผู้คนที่เอาแต่นั่งเฉยโดยไม่ลองทำอะไรถือเป็นอะไรที่โชคร้ายที่สุด ไม่ว่าโอกาสสำเร็จจะต่ำสักแค่ไหนทุกคนก็ควรจะต่อสู้ให้ถึงที่สุด ดังนั้นถึงแม้พวกเฟเธอร์จะมองว่าฮันเซนเป็นเหมือนกับตัวตลกแต่ยินชางคงเชื่อว่าฮันเซนทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขานับถือการกระทำของฮันเซนจากใจจริง มันเป็นความจริงที่ฮันเซนไม่เคยชะลอความเร็วหรือหยุดพยายามไม่สำคัญว่ามันจะเป็นอะไรที่ยากเย็นขนาดไหน เขาจะไม่มีวันยอมแพ้ มันอาจจะดูเป็นเรื่องง่ายที่จะไม่ยอมแพ้ แต่น้อยคนนักที่จะทำแบบเขาได้ เมื่อแสงเทพของกายหยกไปถูกหนึ่งในพลังแห่งการเกิดใหม่ พลังในการแช่แข็งของแสงเทพก็ไม่ได้ส่งผลอะไร พลังพุ่งพ่านไข่ติดปีกไปราวกับว่ามันเป็นเพียงแค่เงา
ไม่ได้ผลจริงๆด้วย
แฮนเซนคาดเดาไว้แล้วว่าผลจะออกมาเป็นแบบนี้ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ผิดหวังอะไร แอนโดราและแองเจล่าแสดงความดูถูกเหยียดหยามยิ่งกว่าเดิม แอนโดรายิ้มเยาะออกมา
พลังแห่งการเกิดใหม่ไม่ใช่สิ่งที่จะใช้กำลังชิงไปได้ เจ้าต้องรอให้พวกมันเลือกที่จะเข้าไปในร่างกายของเจ้าเอง นี่เจ้าไม่รู้อย่างนั้นเหรอ
พวกเฟเธอร์หัวเราะออกมา พวกเขามองแฮนเซนราวกับว่าเขาเป็นตัวตลก คงเฟยได้ดับตะเกียงของเผ่าเฟเธอร์ ดังนั้นพวกเฟเธอร์จึงเกลียดชังเขาอย่างมาก นอกจากนั้นคงเฟยได้มอบขนนกเทพเจ้าให้กับฮันเซนและสเตย์อัปเดต ซึ่งสำหรับเฟเธอร์แล้วนั้นหมายความว่าฮันเซนและสเตย์อัปเดตเป็นสุนัขของปราสาทนภา พวกเขาจึงไม่มีทางยอมให้ฮันเซนได้พลังจากสระแห่งการเกิดใหม่ไปได้เป็นอันขาด
เจ้าจะใช้กำลังเพื่อคว้ามันเป็นไปไม่ได้ ช่างเป็นคนหนุ่มที่โง่เขลาอะไรอย่างนี้
ผู้อาวุโสเฟเธอร์แฟรี่ลูบเคราของเขาขณะที่พูดออกมา
สระแห่งการเกิดใหม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์เฟเธอร์ แน่นอนว่ามันจะช่วยเหลือพวกเรา
ผู้อาวุโสอีกคนพูด
พวกเราควรจะเตือนเขาว่าอย่าได้เอาพลังแห่งการเกิดใหม่ไปทั้งหมด พวกเขาจำเป็นต้องเหลือให้หานเซินบ้าง เพราะยังไงเขาก็เป็นแขกคนหนึ่ง
ผู้อาวุโสอีกคนพูดเตือน ทูตของปราสาทนภาขมวดคิ้ว แต่นี่เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงระหว่างเฟเธอร์และปราสาทนภา ไม่ใช่ว่าเฟเธอร์เป็นทาสของพวกเขา เฟเธอร์มีตัวเลือกมากกว่าแค่ปราสาทนภา แต่ปราสาทนภาได้มอบข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับพวกเขา นั่นเป็นเหตุผลที่ทางเฟเธอร์เลือกที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของปราสาทนภา แต่ถึงทางเฟเธอร์จะอยู่ภายใต้การปกครองของปราสาทนภา พวกเขาก็ยังคงควบคุมเรื่องภายในด้วยตนเอง ถ้าปราสาทนภาควบคุมเฟเธอร์โดยสมบูรณ์ มันก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องส่งทูตมาที่ Holy Heaven เพื่อประชุมเรื่องในอนาคต ทูตของปราสาทนภาไม่พอใจกับการกระทำทางเฟเธอร์ แต่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้มาก และมันก็จะดูไม่ดีกับทางปราสาทนภา ยินฉางคงไม่ได้เคลื่อนไหว เขาเพียงแค่มองไปที่ฮันเซน ตอนนี้ฮันเซนจำเป็นต้องพึ่งตนเอง มันไม่มีใครสามารถเข้าไปช่วยเหลือเขาได้ การที่ผู้นำของปราสาทนภาสอนวงแหวนให้กับฮันเซนถือเป็นความคิดที่ดี ถึงจะต้องเผชิญหน้ากับดยุคสองคนฮันเซนก็สามารถชิงพลังแห่งการเกิดใหม่ส่วนใหญ่มาเป็นของตนเองได้ แต่แอนโดล่าและแองเจล่ามีแสงเทวดาแห่งการพิพากษา และพวกเขายังสามารถถ่ายทอดพลังไปสู่กันและกันได้ นั่นเป็นสิ่งที่ดยุคทั่วๆไปไม่สามารถทำได้ เมื่อพลังชีวิตของพวกเขาทั้งคู่รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน แม้แต่ราชันก็ไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ นั่นเป็นเพราะครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเป็นราชันเช่นกัน ฮันเซนไม่คิดว่าแสงเทพของกายหยกจะได้ผลอยู่แล้ว เขาแค่ใช้มันเพื่อดึงดูดความสนใจเท่านั้น ขณะที่คนอื่นๆกำลังสนใจกับความพยายามที่ไร้ประโยชน์ของเขา ฮันเซนก็เข้าไปใกล้รูปปั้นและเปิดใช้งานใบเสมาราชาแมลงปีศาจ ฮันเซนไม่สามารถออมมือได้อีกต่อไป เมื่อเห็นว่าพลังชีวิตของอีกฝ่ายแข็งแกร่งกว่ามาก ซึ่งมันไม่แปลกอะไรถ้าเขาจะล้มเหลว แต่ถ้าเขาทำสำเร็จฮันเซนก็ไม่คิดจะปล่อยให้อีกฝ่ายได้พลังแห่งการเกิดใหม่ไปแม้แต่นิดเดียว เขาจะเอาทุกอย่างมาเป็นของตนเอง แสงสีฟ้าปรากฏขึ้นรอบตัวของฮันเซนและกักขังพลังแห่งการเกิดใหม่ทั้งหมดเอาไว้ภายใน
โง่เง่า พลังแห่งการเกิดใหม่ไม่ใช่สิ่งที่จะหยุดเอาไว้ได้ด้วยกำลัง เจ้าจะใช้กำลังเพื่อกักขังมันไม่ได้
แอนโดราหัวเราะ ผู้อาวุโสเฟเธอร์แฟรี่ยิ้มและพูด
มันเป็นความพยายามที่ดีที่คนหนุ่มจะพยายามจนถึงที่สุด แต่การทำแบบนั้นทั้งบ้าบิ่นและโง่เขลา ปังปังปัง
ผู้อาวุโสเฟเธอร์แฟรี่และคนอื่นๆไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็น พลังแห่งการเกิดใหม่ที่กำลังบินเข้าไปหาแองเจล่าและแอนโดราชนเข้ากับม่านพลังสีฟ้าของแฮนเซนพวกมันไม่สามารถเจาะทะลุกำแพงแสงนั้นไปได้ และพวกมันก็เด้งกลับมาราวกับลูกบอล เป็นไปไม่ได้ พลังแห่งการเกิดใหม่ถูกหยุดอย่างนั้นได้ยังไงกัน แองโดราอุทานขึ้นมาด้วยความตกใจขณะที่แองเจล่าอึ้งจนพูดอะไรไม่ออก ผู้อาวุโสเฟเธอร์แฟรี่และคนอื่นๆอ้าปากค้าง พวกเขาไม่มีอะไรจะพูดกับสิ่งที่เห็น มันเป็นอะไรที่น่าตกใจอย่างแท้จริง พวกเขาไม่เคยคาดฝันมาก่อนว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น เพราะแม้แต่ยอดฝีมือระดับราชันก็ไม่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้ แต่ตอนนี้พลังแห่งการเกิดใหม่กำลังถูกหยุดเอาไว้ด้วยโล่สีฟ้าของแฮนเซน และเนื่องจากโล่สีฟ้ามีพลังในการตัดขาดสิ่งที่อยู่ในโลกภายนอก นั่นทำให้ไข่ติดปีกไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตของสองพี่น้องได้อีกต่อไป และด้วยการที่ไม่มีตัวเลือกอื่นอีก พวกมันทั้งหมดจึงบินเข้าไปหาแฮนเซนแทน เมื่อเห็นอย่างนั้นยินช้างคงก็ยิ้มออกมา เขาประหลาดใจอย่างมากกับสิ่งที่เห็น แต่เขาเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องที่แฮนเซนมีสมบัติล้ำค่าอย่างหนึ่งอยู่ จากรายงานถึงสิ่งที่เกิดขึ้นบนดาวไนท์โกส เขาได้ยินว่าแฮนเซนใช้มันป้องกันการโจมตีจากไนท์โกสนับหมื่น ยินช้างคงไม่เคยเห็นมันด้วยตาของตนเองมาก่อน เขาจึงไม่รู้ว่ามันมีประสิทธิภาพมากถึงขนาดนี้ และยิ่งไปกว่านั้น เขาไม่รู้ว่ามันสามารถใช้เพื่อหยุดพลังแห่งการเกิดใหม่เอาไว้ได้ ทูตของปราสาทนภารู้สึกดีใจขึ้นมา แฮนเซนเป็นตัวแทนของปราสาทนภาเช่นกัน ดังนั้นมันทำให้เขารู้สึกไม่พอใจที่เห็นแฮนเซนถูกทางเฟเธอร์เย้ยยันแบบนั้น แฮนเซนนี่ไม่เลวเลย แต่นั่นเป็นเหตุผลที่เขาเป็นตัวแทนของปราสาทนภาเพื่อมาที่นี่ ข้าคิดว่าพลังแห่งการเกิดใหม่จะทรงพลังซะอีก แต่ตอนนี้พวกมันถูกหยุดเอาไว้ง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะ ดูเหมือนว่าตำนานเกี่ยวกับพวกมันจะไม่ถูกต้อง แต่พวกมันก็เป็นแค่เรื่องที่ทางเฟเธอร์โอ้อวดเกินความจริง สีหน้าของผู้อาวุโสเฟเธอร์แฟรี่เปลี่ยนเป็นสีเขียวที่ดูน่าขยะแขยง เขาพูดอะไรไม่ออก เขาไม่รู้ว่าพลังอะไรกันแน่ที่ทำให้โล่ของฮันเซนสามารถทำแบบนั้นได้ มันทำให้เขาตกใจอย่างที่สุด แต่ก่อนที่เขาจะเข้าใจอะไรได้ พลังแห่งการเกิดใหม่ก็มาอยู่ตรงหน้าของฮันเซนแล้ว พลังแห่งการเกิดใหม่บินมาชนกับชุดเกราะจีโน่ของฮันเซนและละลายเข้าไปข้างใน หลังจากนั้นมันก็เริ่มส่องแสงที่ดูศักดิ์สิทธิ์ออกมา พลังแห่งการเกิดใหม่มากมายพุ่งชนเข้ากับชุดเกราะมนตาราวกับหิมะ และทำให้ชุดเกราะเรืองแสงขึ้นมา พลังแห่งการเกิดใหม่เข้าไปในชุดเกราะมนตาทั้งหมดแล้ว ฮันเซนก็รู้สึกราวกับว่าได้รับอะดรีนาลีน ร่างกายของเขารู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมา มันทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังเกิดขึ้นใหม่ ฮันเซนใช้เรื่องราวของยีนเพื่อดูดซับพลังเหล่านั้นและวิวัฒนาการชุดเกราะมนตา ในบรรดาวิชาที่เขาฝึก เรื่องราวของยีนเป็นวิชาที่ฝึกยากที่สุด ในตอนนี้เมื่อเขาสามารถรวบรวมพลังที่จำเป็นมาได้แล้ว เขาก็ไม่คิดจะปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือไป ภายนอกโล่ป้องกันแองเจล่าและอันโดราปลดปล่อยพลังของพวกเขาออกมาอย่างเต็มที่ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามสักแค่ไหน ทุกอย่างที่พวกเขาทำก็ไร้ประโยชน์ ฮันเซน เจ้ามันขี้โกง เก็บโล่ของเจ้าไปเดี๋ยวนี้ ผู้อาวุโสเฟเธอร์แฟรี่ตะโกน ยินช้างคงหัวเราะและพูดขึ้นมา เฟเธอร์แฟรี่ พลังแห่งการเกิดใหม่จะบินไปสู่คนที่พวกมันเลือก นี่ไม่ใช่การโกงแต่อย่างใด
ถ้าฮันเซนโกงในสายตาของเจ้า อย่างนั้นแล้วทำไมเจ้าถึงได้ส่งคนที่ถูกลดระดับลงมาจากระดับราชันเข้าไปเพื่อแย่งชิงพลังกับฮันเซนล่ะ
สีหน้าของผู้อาวุโสเฟเธอร์แฟรี่เปลี่ยนเป็นสีแดง เขารู้สึกตัวว่ายินชางคงรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของสองพี่น้อง
พลังแห่งการเกิดใหม่ควรจะถูกจับจ่ายโดยสระแห่งการเกิดใหม่เอง เจ้าคิดว่าอย่างไง
ยินชางคงมองไปที่เฟเธอร์แฟรี่และยิ้มออกมา
<coughs> เจ้าพูดถูกแล้ว พวกเราไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่คนที่อยู่ในสระแห่งการเกิดใหม่ต้องจัดการด้วยตนเอง พวกเราอยู่ที่นี่ในฐานะผู้ชมเท่านั้น
ผู้อาวุโสเฟเธอร์แฟรี่ไอกลบเกลื่อนและพูดออกมาด้วยเสียงสูง แต่เมื่อแองเจล่าและแอนโดราได้ยินที่เขาพูด พวกเขาก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วผู้อาวุโสเฟเธอร์แฟรี่หมายความว่ายังไง แอนโดราเริ่มชกใส่โล่สีฟ้าของแฮนเซน เมื่อแอนโดราชกออกไป เงาเทวดาสีทองก็เคลื่อนไหวไปพร้อมกับเขา โล่ป้องกันของแฮนเซนดูเหมือนกับแก้วบางๆ แต่เมื่อหมัดของเทวดาสีทองชกถูกโล่ป้องกัน มันก็เด้งกลับไป ขณะที่โล่ป้องกันของฮันเซนยังไม่มีร่องรอยความเสียหายใดๆ สีหน้าของแอนโดราเปลี่ยนเป็นบางสิ่งที่ดูน่าเกลียดน่ากลัว เขารวบรวมพลังและชกใส่โล่ป้องกันอย่างต่อเนื่องด้วยเทวดาสีทอง แสงสีทองแตกกระจาย แต่โล่สีฟ้ายังคงไม่บุบสลาย ขณะเดียวกันฮันเซนที่อยู่ภายในกำลังดูดซับพลังแห่งการเกิดใหม่เข้าไปอย่างใจเย็น ชุดเกราะมนตราของเขาเริ่มสว่างไสวขึ้นเรื่อยๆ พลังของแอนโดราไม่สามารถทำลายโล่เกราะของฮันเซนได้ และนี่ทำให้เหล่าเฟเธอร์ตกตะลึง แอนโดรากัดฟันของเขา หลังจากนั้นร่างกายของเขาก็เริ่มสั่นสะเทือนขึ้นด้วยพลังมหาศาล ปีกของเขากางออกขณะที่ลูกบอลแห่งแสงเริ่มจะก่อตัวขึ้นในระหว่างมือของเขา ลูกบอลสีทองในมือของเขาดูเหมือนกับวังวน มันสว่างขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งดูเหมือนกับลูกบอลสายฟ้า วิชาแสงเทวดาแห่งการพิพากษาเป็นวิชาต้องห้าม เพราะว่าการฝึกฝนมันเป็นอะไรที่อันตราย มันทรงพลังถึงขนาดที่มีโอกาสจะทำความเสียหายต่อผู้ใช้ มันเป็นวิชาโจมตีที่รุนแรงที่สุดของเฟเธอร์ ซึ่งแม้แต่พวกเขาเองก็ไม่กล้าที่จะใช้มัน แอนโดราและแองโจรามีพรสวรรค์ในระดับราชัน ถึงแม้ตอนนี้พวกเขาจะเป็นแค่ดยุค แต่แสงเทวดาแห่งการพิพากษาที่พวกเขากำลังใช้ก็ยังคงรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ ตูม เมื่อแสงสีทองในมือของแอนโดรารวบรวมพลังจนถึงขีดสุด แอนโดราและเงาเทวดาสีทองก็ดันพลังไปข้างหน้า แสงสีทองดูเหมือนกับว่าสามารถทำลายทั้งกาแล็กซี่ไปพร้อมๆกับโล่ป้องกันของฮันเซนปัง แสงสีทองแตกกระจายราวกับแก้ว ขณะที่โล่สีฟ้าของฮันเซนยังไม่เป็นอะไรเลย แสงเทวดาแห่งการพิพากษาที่น่ากลัวไม่ได้เป็นอะไรมากกว่าลูกแก้วที่บอบบางเมื่ออยู่ต่อหน้าโล่ป้องกันของฮันเซนผู้อาวุโสของเฟเธอร์และคนอื่นๆตกตะลึง แองเจล่าคำรามออกมาและมอบพลังแสงเทวดาแห่งการพิพากษาให้กับแอนโดรา หน้าตาของแอนโดราดูน่ากลัวขณะที่เขาเริ่มรวบรวมพลังของแสงเทวดาแห่งการพิพากษา ครั้งนี้พวกเขารวบรวมพลังกัน ตูม แต่เมื่อแสงสีทองปะทะเข้ากับโล่ป้องกันสีฟ้ามันก็แตกสลายอีกครั้ง แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับโล่สีฟ้าของฮันเซนมันเป็นอะไรที่น่าตกใจ ทุกคนต่างจ้องมองไปที่โล่ป้องกันของฮันเซนด้วยความตกตะลึง วิชาลับที่ทรงพลังที่สุดของเฟเธอร์ไม่สามารถทำลายโล่ป้องกันของฮันเซนได้เลย ถึงแม้จะถูกใช้โดยสองพี่น้องเองโจราและอันโดราก็ตาม จบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ